โอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยโซ แบบว่า แสบตายอะ
66แทงเข้าหัวเอ้ยไม่เข้า อืมเต็มหัวนั่งไอ้สัตว์ เอ้ยถ้าเราอยู่ระยะนั้นกูเล่นตรงนี้ได้ไหมวะ ปลอดภัยหัวกูเยอะเลย
บักเลือดเลยแล้วกัน ง่ายดิ
เมื่อกี้กูยิงเพื่อนใช่ไหมหมดแม็กแล้วล่ะ
<laughs>
อยู่ไกลๆบางทีชื่อไม่ขึ้นนะเหี้ยแล้วแบบไม่เห็นใคร
เก็บปืนได้ปะวะ ได้แล้ว รัวแล้วการูด้า
อ๋อ
ตอนนั้นมันจะเท่าไหร่วะ เบาแน่ๆแหละ
โอ้ โอ้มันอยู่นี่แทนนี่หว่า
ดีกว่าการูด้า
เอื้อ
เพื่อนกูมันยังวะ เอาว่าเปลี่ยน target แล้วตอนนี้
กระสุน มันเปลี่ยนที่แล้ววะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจอกระสุนปิงเว้ย
มันโดนยากจังวะก็ เซิร์ฟแบบเซิร์
กูปิงร้อยกูปิง104กระสุนปิง กูหลบหลังกำแพงแล้วแล้วกระสุนเข้าหัวกูเลย
ฟแม่ง เซิร์ฟแม่งกากเลย
กูว่ากูต้องสแกนยับยับเลยวะ ไม่งั้นกูแตกแน่ โอ้ยติดไข่เยอะแยะนี่ฮะ
สุดเยอะจัง เอฟเฟกต์โซแม่งบังตามาก ใส่โซแดงไม่รำคาญตาตายโหงเลย มีเหลี่ยมเนาะ ไม่มี เออไม่มี
หัวโทษ โอ้ยยังไม่ยิงเหี้ยอะไรกันเนีู่ย
ทรงมันด ไม่เก่งมากนะ เพื่อนกูกดเต็มขาเลยเมื่อกี้ เออ เอ้าเจอกันอีกแล้วเหรอ
โอ้ยอ้าว เจอกันอีกแล้วเจอกันมุมนี้ทันนัดเดียว เฮ้ย ถ้ากูโผล่ไปกูโดนปืนกลลูดแน่
ใช้ได้เลยปืนฟรีแม่งแรงมาก
ย้ายมุมย้ายมุมย้ายมุมมองไม่เห็น
ต้องมีบาร์แดงอ่ะ
เออนี่ไงเอาเพื่อนไอ้เหี้ย
มีบาร์แดงแล้ว คุ้มมาก
เออว่ะตู้ยาก็อยู่นี่ทำไมกูไม่หยิบวะ อ่ะ
เดินมายัดเลยอะ
กูตั้งระเบิดไว้2ลูกเมื่อกี้
หลบมาหมดเลยอะ
เอ้า หมอกูเติมไว เอาไม่ใช่หมอนี่เพื่อน เพื่อนกูเติมช้าหน่อย เฮ้ย อ้าวกูยิงคนหนึ่งโดนอีกคนหนึ่ง เฮ้ยไม่โดนหัววะ โอ้ยโอ้โหเย็ดเป็ด RPG ผ่าหน้า เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่นอนแล้วมือสั่นไอ้สัตว์ยิงไม่โดน
มือมันสั่น
มัน โอ้ยกูจะไปยังไงล่ะเนี่ยเนาะวางตีวางระเบิด เพื่อความปลอดภัยของทีมตัวเอง ควันหมด
เฉินวูดีกว่า มัน208อ่ะเฉินวูมัน200 200นิดๆแต่ว่าใช้นักเกมเนี้ย
ไม่เห็นอะไรจริงๆว่ะไอ้เหี้ย
มันมีแต่เอฟเฟกต์นะ
ยิงกันนัวเลย บางทีเกมสมจริงเกินไปก็อยู่แบบนี้แหละ มึง ปากันเข้าไปกูไม่ต้องทำอะไรแล้ว กูสโคปคูณ6มาด้วยนะไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยครับนี่ มันประชิดว่ะ
เพิ่มมาให้3 damage ก็เป็น8 damage นี่หว่า
ตอนไหนก็เรื่องของมึงดิว่ามึงจะเถียงกันทำเหี้ยอะไร เปิดไปทั่วแมปเลย แล้วมึงไปเล่นเฮียอะไรตรงโน้นไอ้สัตว์เอ้ย
ชิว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 
เนี่ยพอไอ้เฮียนี่ตายไอ้เฮียนี่ก็ออกเกมแล้วไอ้เฮียนั่นก็ไปวิ่งทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ อ่ะกูพนันไอ้เฮียนั่นตายแล้วออกเกมแน่นอนนั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์ ไม่ย้อย มึงไปไกลๆตีนอยู่แล้วนี่เครื่องปิ้งขนมปัง
ไม่มีใครมาวัดกับกูแล้วอ่ะ
เขาเบื่อแล้วแบบมานั่งยิงแต่ไหน
เฮ้ยเติมไวเติมไวเติมไว
เอาซะ
เอาแต้ม
อ่ะมึงตายมึงออกเกมอีกไหมล่ะอ่ะ
ฐานพาลุกขึ้นมาเติมไวเปลี่ยนมุม
ออกก่อนเลยก็ได้นะกูไม่ว่ามึงออกไอ้เหี้ย
อ๋อมึงปืนโดนเหรอ ไอ้เหี้ยปืนกล100เมตรชาย เพื่อนเติมไวหน่อยป่ะ
ยอดสุดยอด
เพื่อนเพื่อนเติมไวหน่อยป่ะ
เพื่อนเหี้ยๆแบบนี้
โอเคไหม ทำไมกูต้องมาเกิดตรงเนี้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยหนึ่งหัวไอ้เหี้ย
ประเด็นคือปืนมันมี3รูเว้ยแต่ว่ามันยิงออกทีละนัดเองไม่ลอยเลย ถ้ามันออกที3นัดยังแม่งมันโกงที่ผ่านเลยแต่ว่า
ไหนกูอยากรู้จริงไอ้ที่มึงกดออกเกมกันมึง damage เยอะกว่ากูไหมไม่ไอ้เหี้ยควายพีควายควายควาย
ชิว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 
ร้อนๆตอนเช้า
ถือว่าเป็น
เป็นโลกเหี้ยอะไร ลงที่นัวมึงดูเพื่อนเขาก่อนไม่มีปืน
ใช้ทใช้ Miracle คุ้มปืนนี้ น่าจะดูคุ้มกว่า เฮ้ยทอร์นาโดก็ได้นี่หว่า5,000กว่า
หนึ่งหัว
stat ไม่ครบด้วย ไม่มีใครออกมาวัดกับมึงอะไรอะ
มาเมื่อกี้เพื่อนมันเพิ่งชุบกูเพิ่งเดินมาถึงพอดี
5,400อ่ะ
ไปแล้วแหละเพื่อนเขาไปแล้วแหละ
ใช้ได้เลยปืน พอได้
มันมีบ้านหลังอื่นให้กูเล่นน้อยเป็นไฮกราวเนี่ย ไม่มีว่ะ
โฟบิน
เอาใครปิวไปแล้ว
ง่ายเลยอะ
โอ้โหกูยืนอยู่มุมนี้นี่กูไม่รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยเลย กูแม่นกว่าเว้ย เอาปืนนี้มาเล่นมาดิ
เฮ้ยมีกันเหรอ ตั้งบอมอะไรอะ
ยีแล้วก็ไป
เอ้าไอ้เหี้ย ไม่ได้กูไอ้โง่
ล็อกไว้4 ล้าน
เฮ้ยนั่งเฉย
9 แล้ว
เฮ้ย อ๋อ มันยิงงูเอา มันไม่ได้ยิงหัวกูตายเลยวะนัดเดียว
เจ็บเหรอ
เออ ไม่นะเลือดเต็มทำไมปืนมันแรงกันจังวะ
ตายได้ไงวะ ทำไมมึงไม่ตายเอานี่ไปเลย
เมื่อกี้เห็นอะไรอัพเยอะแยะเลยมันอัพอะไรยัง
ปืนฟรี ที่พอๆกับการูด้า เจ๋งเลยฮะ แต่ก็ทำยาก มากๆอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ปืน
ปืนที่กูใช้เนี่ย damage แรงสุดเลย